กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming ก็ มารีวิวกันต่อ ตัวต่อไปที่ผมอยากจะรีวิวเอาจริงๆเราก็ทำไปแล้ว2หรือ4ตัวฮะรีบทำให้ครบภายในวันนี้เลยเนาะอ่ะตัวต่อไปนะครับผมเอาเป็นโอบิโตะก็แล้วกันนะผมจะ EVO ให้ครบทุกตัวแล้วก็จะไม่อ่านเลเวลแล้วพอเดี๋ยวจะไม่ทันอัปเดตใหม่นะรีบรีวิวก่อนแล้วก็รีบจัด tier list นะครับผมอ่ะพอ EVO แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะ stream EVO ทั้ง 4 ตัวเลยนะใน stream เดียวหาอีกริดด้วยถ้าโชคดีเนาะซึ่งอีกริดไม่ลง tier ไม่เป็นไม่เท่าไหร่แต่อย่างน้อย mythic ทุกตัวต้องได้ลง tier เอาละไปดูกันเลยครับผมสำหรับโอบิโตะนะครับมาละฟาร์มเงินเสร็จไปที่เรียบร้อยเอาละวางโอบิโตะสำหรับโอบิโตะนะครับผมอ่ะกดมันจะกดดูอย่างนี้เลยก็แล้วกันเนาะโอบิโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ตี2ฮิตตอนเริ่มนะครับผมป๊าบป๊าบนี่จะปาอะไรออกไปสักอย่างแล้วก็พุ่งไปตีทีหลังเนาะซึ่งเจ้าโอบิโตะเนี่ยมันจะโดดมันจะปาอะไรก่อนแล้วค่อยตีเนาะอัพ 1,700 นะผม damage เพิ่มเป็น 1,800 เนาะอ่ะให้ดู skill ปาออกไปแล้วก็โดดแล้วก็ทุ่มลงมานะผมอัพอีก 3,500 skill ใหม่เนาะ damage 2,600 นะครับผม Writing Revolver นะครับผมยังไงนะ Writing Recycle <laughs> Receiver เอาผิดขออภัยแล้วกันอัพอีก 4,200 นะผม damage จะ 2,600 กลายเป็น 3,500 ผมอัพอีก 4,500 damage จะกลายเป็น 3,400 แล้วก็ตีเร็วขึ้นจาก 5 เป็น 4.6 วินะจริงๆมันตีช้ามากๆนะไอ้ตัวเนี้ยบอกว่าเริ่มมาเอ้ยตี6เอ้ยเร็วอยู่นะอัพมาขั้นที่2เนี่ยก็ตี 5.5 แล้วอัพไปเรื่อยๆก็ตี 5.1 ก็คือเร็วเร็วเฉยเลยอ๋อที่มันเร็วอ่ะเพราะมี passive อยู่นี่เองไปบอก passive ทีหลังก็แล้วกันซึ่งอัพไปนะครับผม damage จาก 3,000 เนี่ยก็จะกลายเป็น 3,400 อัพอีก damage จะกลายเป็น 3,800 แล้วก็ skill ใหม่นะ Earth Slam นะครับผมอัพอีก 7,500 damage กลายเป็น 4,300 เนาะและอัพอีก 8,500 damage กลายเป็น 5,400 นะจบที่ 5,400 นะครับผมตี 4 วินาทีนะสุดๆผมว่าน่าจะ 4 วินาทีเนาะซึ่ง passive ของเขาเนี่ยก็คือจะตีเร็วขึ้น 3% ทุกๆ wave เนาะก็จะ stack ได้ทั้งหมด 4 wave หรือว่า 12% นั่นเองนะผมพอครบ 4 wave ก็ stack ไป 12% นะก็จะตีเร็วขึ้นอีก 12% นั่นเองเนี่ยก็ไม่ stack แล้วเป็น15ละค่อนข้างเวอร์ใช้ได้เลยอะสำหรับความสามารถในการตีเร็วของเขานะตัวละครแบบนี้มันดีกับเบจิต้านะเบจิต้าเนี่ยได้ตั้ง 20% ได้เยอะก็จริงเว้ยแถมไม่ต้องรอ wave ด้วยแต่ดันเกิดมา introvert เฉยๆเลยถ้าไม่ introvert เนี่ยดีเลยซึ่งตัวมันใช้เงินประมาณไหนดูสิต่อก็ตอนนี้ผมมีเงิน 48,000 นะอัพ โอ้โหใช้ประมาณ 36,000 นะครับผมเยอะเลยนะเนี่ยซึ่งระยะของเขาคือ37ตี 4.6 อันนี้ก็คือระยะที่ยังไม่ได้รับการลดเนาะ ถ้าระยะทำการปั๊ม stack แล้วเนี่ยจะตี 4 วินาทีถ้าไม่ได้ปั๊ม stack จะตี 4.6 วินาทีนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโอบิโตะโอเคแล้วก็ตีติด critical เนี่ยนะเพราะเป็น buff cri นะฮะตัวละครในทีมผมใน buff ลุงที่มีก็มีแค่ buff cri นะซึ่งมี 2 ตัวก็คือส่วนของซงจินวูและโอบิโตะนั่นเองเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการรีวิวโอบิโตะใน part นี้นะเดี๋ยวเจอกันร่าง EVO แล้วก็ตัวต่อไปนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.